วิธีรู้ ล่วงหน้า อัตราแลกเปลี่ยน และทองคำนะครับ ให้คุณ3ข้อ ลองไปใช้ดูนะครับ ข้อแรก คุณต้องรู้การอัปเดต ข่าวของสหรัฐทั้งหมดนะครับ ทั้งตัวเลขเงินเฟ้อและตัวเลขอะไรทั้งหลายทั้งปวง เพราะคุณอย่าลืมนะครับ โลกนี้อ้างอิง สหรัฐอเมริกา นะครับ ที่เป็น จุดอ้างอิงหลักเลยทองขึ้นทองลง นี่คุณต้องหาข่าวให้ได้นะครับ ต่อไปข้อ2คุณต้องรู้ภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ทั้งหมด อย่างเช่นล่าสุดเนี่ย อิหร่าน กับอิสราเอล คุณต้องรู้นะครับ ถ้าคุณเล่นทอง นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ รัสเซียยูเครนอะไรทั้งหลายทั้งปวง นะครับ ต่อไป คุณต้องรู้ การวิเคราะห์คู่เงินด้วย เช่น ดอลลาร์กับบาท ยูโรกับบาท ฟรังก์สวิสกับบาท แน่นอน คุณต้องใช้เวลาในการดู 1 2 3 ชั่วโมง ต่อวันนะครับ ฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า ใช้เวลา พอสมควรนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นดูข่าวทาง แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ สีแดง สีดำ หรือสีฟ้า นะครับ คุณใช้เวลาพอสมควร ฉะนั้น ผมยกตัวอย่างผมเองเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ใช้เวลาในการดู ไม่ถึง 5 นาทีครับ มันสรุปเป็น report มาให้ผมเลย นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย 2-3 ชั่วโมงต่อวันนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เป็น report สรุปให้ นะครับ ใครที่ตามผมมา คุณอยากได้ข้อมูลแบบไม่ต้องไปหาเอง ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง ใช้เวลาดูแค่ 5 นาที 10 นาทีจบ เอาเวลาไปทำมาหากินนะครับ คุณ ทักไปที่บ้านเขียว แล้วพิมพ์คำว่าพรีเมียม มานะครับโดยส่งเข้าไลน์ให้คุณทุกวัน นะครับ แบ่งปันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ